ไป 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 บอกซ่า มันเป็นบอลลงมือก่อน โอ้ ได้อยู่ลูก อาจจะมันลอยอยู่เทิงฟ้า บ่ว่าเด้ มันลงมาใส่เสือ
โอ้ย นั่นน่ะ พวกที่เฮ็ดให้เบิ่ง
บ่ บ่ บอกลงทางเลยบ่
8 8 8 8 8 เท่า 8
นี่ นี่ทางเจ้า
9 8 9 8
จับไปได้ไหม
โอ้ย ปฏิว่าอันนี้มันกะทุลูกโพด ตายแล้ว คันสวยมันเป็นจังซี่จ้า
ครับ เอาได้
เฮ้ย โอ้
อีกเลิศอยู่นางแต่ว่าบ่ได้เที่ยว
เท่าไหร่แล้ว
บ่แม่ด่าคนอยู่กับ ด่ามันสิหนี
ได้ได้ได้แน่นได้
ระวังจอนระวังจอน
แก้
ใครอยู่มัน
กูบ่ออกอีกเด้อสู
มันยังอยู่ มันยังอยู่
โตมันหักจะออกอีก
ทำไมมันไม่ตรงวะ
กระทิบอย่าของมันปึกไปบ้านตั้งแต่เขาบอกมีผู้ปึกจะคน
วีนกันแล้ววีนกันแล้ว
บอกใส่กูแล้วเก็บนี่รอบัดนี้อ้าว
นั่น
ถือกี่ลี ถือกี่ลียันโดน
คิดจะเป็นศัตรูกันหรือไง
ใช้หมดติเต็มลูก ปอกแปกปอก
อู้แต่ยืนตีอยู่กับพี่กับบ่ได้
วีนกันแล้ววีนกันแล้ว
ซับไปซับมาได้ไหม กูเงือดให้เบิ่งเบิ่งเบิ่งกันนะเบิ่งกันแล้ว
ได้
เป็นแม่
โอ้ย ที่ตั้งทำไมเป็นแบบนี้
โคตรหนาโคตรคักเสียบ่ได้
ได้
ไอ้โป้ก็ตี
ได้
การบินไทย
งามคัก
ก็ได้แค่เขาเสีย
ออกออก
โอ้ยจังหวัดตะวัน
แม็กมาแล้ว นี่นักกีฬาไทยแลนด์ลีกทุกคน คนนี้ นักกีฬาไทยแลนด์ลีก หนึ่งคน น้องก๊อฟแต่ว่าตอนนี้น้องก็กลับมาเล่นที่บ้านแล้ว
ตายเลยด้วยนี่เบิ้ง
ปาด
โอ้ my god เซ็นสัญญาเลยลูกนี่
ฟาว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 
เซ็นสัญญาอยู่บอกนี่เซ็นสัญญาบ่นี่
5-4 5-4
โอ้
จอดตะกู
7-4
ตายลุง โอ้ยใจลูกเสือ
โอ้ออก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 ขอโทษขอโทษ
มันขัดมันแน่เหรอเด็กสู
เริ่มจะวีนกันแล้ว
ว่ามันล่งบ่พี่ไอ้
ออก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 เยอะออกเยอะ แต่ว่ามันโดนนิดเดียวเอง
เสียแน่ได้ <laughs>
บอลมันออกอีหลี
ออกเยอะออกเยอะ ออกออกนิดเดียว บอลมันถูกนิดเดียว
5-6 5-6
มันออกมันออก
ผมอยากอายคน
เอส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  เขาชิงแชมป์กันทุกคน ฟาวใคร ฟาวก๊อปป่ะ ฟาวเขา
เออมัน แต่พวกเขาด่า
โอ้ อากาศร้อนมากเลย โอ้ผู้ใดถามหามัน
9-7
สวัสดีทุกคนด้วย แรงมาก ได้ได้ได้ เดี๋ยวหันให้ไปดูน้องก๊อปตีไหม มันขาตั้งไม่ค่อยอยู่นะทุกคน อ่ะหันไป อืม เออ ก็ใกล้เกมแล้วทุกคน 8:20 ได้ได้ได้ กอบขึ้นเลย
ไอ้วันนั่นเรียนอยู่คนเดียวนะ ไอ้เมื่อยเลย
เดี๋ยวก็จะไปแล้วทุกคนอีกประมาณไม่กี่ลูกเองก็หมดแล้ว 22:18
ไอมาก
ไม่วีนกันนะไม่วีนกันนะ ไอ้เสื้อเหลืองๆนั่นชอบวีนนะนั่นเสื้อเหลืองๆนะ นั่นเสื้อเหลืองนะ <laughs> โอ๊ย โอ้ ได้ไหม วีนอีกแน่สัว
นั่นแล้ว
วีนอีกแน่โฟกัส
ยอมรับมาได้หันพัดท่าไหนก็ยอมรับ ได้ได้ได้ ได้ รับยา
เอ้า <laughs> โอ้ได้เสยเด้อ เดี๋ยวก็จะไปแล้วใกล้เกมแล้วทุกคนอีกประมาณ2ลูกก็เกมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะ
พูดคนเดียว ขอ challenge ทีไรได้พรุ่งนี้ทุกทีเลย ช่องไหน
พอตีสักสามลูกนะลูกที่สามก็จะตี
วีนอีกแล้ววีนอีกแล้ว ตัวแม่วีนอีกแล้ว โอ้ เกมแล้วทุกคน เกมแล้ว เกมน้องๆแล้ว12 นาทีโอเคเดี๋ยวค่อยเจอกันนะทุกคนนะเดี๋ยว กดยังไงอะทีนี้ เอ้ากดยังไงวะทีนี้ หยุด